ใจมันได้แต่ร้อง มันไม่มีคนประคอง อยากจะมีใครข้างๆ อยากชวนบางคนมาควบคุมหัวใจ Shake it hula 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 la ah hula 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 la hula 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 la ah hula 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 la. One and two and three and four หมุนหัวใจไปคนเดียวไม่ให้มันจะสนุก One and two and three and four จะขยับจะขยับเหงาเล่นงานใจไม่หยุดมาเติมสีสัน เอาหัวใจเรามาเกี่ยวกันไหม นะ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 อย่าอย่าช้า พร้อมแล้วเรามาเหวี่ยงด้วยกัน one two three four ส่งใจไปหมุนรอบเธอ ให้เธอส่งรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามาชิดชิดกัน มา shake shake กัน ให้ enjoy yeah yeah สายเอวสายรักกันเถอะ ทำตัวน่ารักให้ฉันคึกคักอีกหน่อย ให้รักเรานั้นหมุนวน ห้ามทำมันหล่นละโอเค One and two and three and four หมุนหัวใจไปด้วยกัน ฉันว่าเข้าจังหวะออก One and two and three and four ฉันจะอยู่คอยเป็นห่วงให้เธอควงไปตลอดมาเติมสีสัน เอาหัวใจเรามา เกี่ยวกันไหม นะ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 อย่าอย่าช้า พร้อมแล้วเรามาเหวี่ยงด้วยกัน one two three four ส่งใจไปหมุนรอบเธอ ให้เธอส่งรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามาชิดชิดกัน มา shake shake กัน ให้ enjoy yeah yeah สายเอวสายรักกันเถอะ ทำตัวน่ารักให้ฉันคึกคักอีกหน่อย ให้รักเรานั้นหมุนวน ห้ามทำมันหล่นละโอเค ฮูลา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 ลา อ่ะฮูลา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 ลา ฮูลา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  ฮูลาลา อาฮูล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 าลา
มา มาคล้องใจหน่อยนะมา มา happy
เหวี่ยงกันได้อีกเหวี่ยงกันได้อีกอะเต็มที่เต็มที่เฮ้
มา มาคล้องใจหน่อยเซ่ฉันจะไม่หนีขอแค่เธอไม่ชิ่ง
ไม่เห็นยากตรงไหนรักให้มันเล่นเล่นฮูลาฮูป Shake it ส่งใจไปหมุนรอบเธอ ให้เธอฉันรักกลับมาหมุนรอบฉันหน่อย มามามาชิดชิดกัน มา shake shake กัน ให้ enjoy yeah yeah สายเอวสายรักกันเถอะ ทำตัวน่ารักให้ฉันคึกคักอีกหน่อย ให้รักเรานั้นหมุนวน ห้ามทำมันหล่นละโอเค ฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปลาฮูลาลา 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 ขอบคุณค่ะ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เออ
โ
มีแฟนคลับ
อเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วโอเค
มี มีแฟนคลับมามันดีเงี้ยคิดดูดิสมมติมีแฟนคลับมาเนี่ยมันจะเหงามากเลยนะมาเต้นแบบฮูลาฮูปแล้วไม่มีใครอ่ะ
ค่ะ เนาะ เออแล้วหันไปแล้วแบบทุกคนมอง ทำอะไรกันอะข้างนอกก็มองหลังกันตัวทำอะไรอะทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกจริงๆแล้วอ่ะข้างนอกเขาอยากเต้นด้วย
อืมเขาเขินไง
นะคะใช่แต่
น่าจะเรียกเข้ามา
หลังจากพี่ดู step เมื่อกี้เนี่ยพี่จะบอกให้ว่าพี่เนี่ยไม่มีความสามารถทางด้านนี้จริงๆ
จริงปะคะ
พี่คอมแน่นอนรับรอง
ทำไมอะแค่นี้เองนะ
อันเนี้ยได้แต่ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะ เราก็บอกว่าร่าเริงสนุกสนานกระโดดไปเรื่อยๆไง
อ๋อแล้วก็มั่วๆของเราไป
ใช่ค่ะเราเน้นสนุกเขาว่า
นะคะอันนี้ โอเคก็เหวี่ยงอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะคะนั่นก็คือเพลงฮูลาฮูปของหนูนาแล้วก็เดี๋ยวซิงเกิลต่อไปเนี่ยก็จะได้ฟังได้ดูมิวสิกวิดีโอเร็วๆนี้ด้วย
จ้า ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องติดตามมีละครเวทีด้วย
ใช่ค่ะนี่เป็นละครเวทีนะคะของคณะเองของมหาลัยนะคะ เรื่องโซนทีนค่ะ ตอนนี้ขายบัตรแล้วนะคะ นี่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 โซนทีนนะคะ ขายบัตรแล้วค่ะวันที่
อืม
สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ บ่ายสองนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ เป็นละครเวทีของคณะนะคะ ศิลปกรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ ที่หนูนานำเล่นด้วยกับพี่แมทด้วยนะคะ มาดูกันเยอะเลยนะคะ
โซนทีนเนี่ยนะคะคือไม่ได้พูดไม่ชัดคือเป็นโซน
ใช่ค่ะ ไม่ได้พูดโซนทีนค่ะ
อ๋อโซนทีนโซนทีน
เป็นการแบบว่าเหมือนแบบว่า เอาเรื่องราวโซนของวัยรุ่น
โซนของวัยรุ่น
เอาเรื่องราวที่แบบว่าเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ
อืมอืม
มาตีแผ่นะคะเป็นการสอนด้วยค่ะ
อืม โอเคนะคะก็อย่าลืมไปช่วยกันให้กำลังใจหนูนาแล้วกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นนี่ถามหนูนาละกันสุดท้ายละ เอส เอ็ม เอส ของเราก็คือว่าถ้าหนูนาไม่เล่นฮูลาฮูปหนูนาจะเล่นอะไร
ทำหน้าเองเหรอคะ
อืม
สำหรับหนูนาเองอะคะ หนูนาเล่นกีฬาได้ คือว่ายน้ำกับตีแบด
อืม
จะให้หนูนาว่ายน้ำไปด้วยร้องเพลงไปด้วยนี้คงยากแล้วล่ะค่ะ
ท่าก็ไม่สวยใช่ไหมนะ
ใช่หุ่นหุ่นก็ไม่ได้นะคะ ก็คงจะเป็นตีแบดแทนแล้วกันนะคะ
ตีแบด ตาตีแบดท่าตีแบดมา
ใช่ค่ะ ถ้าตีแบดมันจะต้องมีการแบบว่าเล็งด้วยเล็งมือก่อน
ค่ะ อ่ะแล้วเวลาเต้นเต้นไป
นี่แบดมินตันนะแบดมินตันนี่
โอเคพี่ให้เป็นฮูลาฮูปเหมือนเดิม
มันดูดีสุดแล้วเนาะ
ดูดีสุดแล้ว อืมพี่ว่างามงามสุดแล้วนะคะอ่ะสุดท้าย
อายจัง ไม่เหลือแล้วล่ะ
อ่ะให้ฝากผลงานแล้วกันค่ะแล้วก็ช่องทางการติดต่อรวมถึงดาวน์โหลดด้วย
ค่ะ ได้ค่ะฝากผลงานนะคะฮูลาฮูปนะคะที่เพิ่งได้ชมกันไปเมื่อกี้นะคะอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ใครที่อยู่ทางบ้านนะคะเราอยู่แถวนี้นะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ดอกจันหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์แล้วกดโทรออกนะคะ ทั้งเพลงเต็ม
ค่ะ
เอ็ม วี โอ รู้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ สามารถหาได้แล้วนะคะตอนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เพลงต่อไปของนะ Only You กับหายใจเข้าก็ยังรอหายใจออกก็ยังจำกำลังจะมาแล้วนะคะยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามชมกันด้วยละกันนะคะ สามารถติดต่อหนูนาได้ทาง Facebook Fanpage Twitter หนูนา underscore หนึ่งธิดาเลยค่ะ
หนูนา underscore หนึ่งที่ได้นะคะติดตามหนูนาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็ของมาที่ channel Thailand ของเราก็ได้แล้วมาออกรายการให้เราอีกนะคะ
ถูกค่ะ ยินดีเสมอเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาฮูลาฮูปต่อเอาแบดมินตันกระโดดยาง
ฮูลาฮูลา
เป่ากบ
มามาคล้องใจหน่อยนะมามา